โอ้ ฉ่ำ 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 สวัสดีครับพี่น้องครับ ต้อนรับสู่แซบเสยofficial ครับ แมวก็เพราะแมว แมงก็เพราะแมง หมาก็เพราะหมา มื้อนี้มีหนึ่งเมนูพิเศษครับ เป็นต่อเนื่อง EP เมนูสิ้นคิด กะเพราเครื่องในเป็ด ไปได้เครื่องในเป็ดแช่แข็งมาจากห้างสีแดงห้างนึงครับ กิโลละ45บาทพี่น้อง นะ นี่นะ ได้หนังพร้อม ได้ตับพร้อม ลงมือก่อนพี่น้อง ก่อนเริ่ม EP นี้อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe นะครับ เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสยofficial นำนะครับ เดี๋ยวขอเวลาลงมือก่อนสักน้อยนึงนะครับ เฮ็ดแล้วเดี๋ยวมาซิมมากินนำกันครับ แล้วล่ะครับพี่น้องครับ ฉ่ำๆเลย โอ้ย ฉ่ำมันเป็ดเลยเนี่ยครับนะ หอมฉ่ำมันเป็ดขนาด โอ้ย เครื่องในครับ มันเป็ดจากหนังพร้อม คักคักคัก ไปไปพี่น้องกินกัน แล้วล่ะครับพี่น้องครับ โอ้ย คักขนาดเลย มาพี่น้อง กะเพรา พุ้นน่ะ เต็มกระทะอันเนี้ยนะครับ กะเพราเครื่องในเป็ดครับ แล้วก็มีหนังเป็ดพร้อม ฉ่ำๆ ฉ่ำมันเป็ดหอมขนาดครับ เพราะผมคั่วให้หอมเลย โอ้ย ฉ่ำๆเลยพี่น้อง พุ้นน่ะ 2 ทัพพีพอ แถมไข่ดาวด้วยนะวันนี้ โอ้ มันน่ะพี่น้อง โอ้ย จัดจ้านเลย แอมหมากแตงคือเก่าครับ มาลงมือกันครับพี่น้องครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ลงมือกันเลย เข้าเดือน 11 แล้ว ก็คือยังฮ้อนแท้ล่ะ อ๋อครับ หอม หอมจ้วยๆ ข้าวก็ฮ้อน กะเพราก็ฮ้อนบัดนี้ มาลงมือ บ่อยากสิเชื่อว่าเครื่องในเป็ดแช่แข็ง มีแต่พวงใหญ่ๆ เลย กิโลละ 45 บาทพี่น้อง ผมซื้อหนังมันมาพร้อมโลนึงครับ หนังเป็ดแช่แข็งแบบฉ่ำๆ เลย งานนี้พริกน้ำปลาไม่ต้อง ถึงอยู่แล้ว ไข่ดาว กะเพรามันต้องคู่กับไข่ดาวอยู่แล้ว ฮ้อน <laughs> แซ่บขนาดครับพี่น้อง คัก อยู่กับป๋าแจ๊คคือเก่ามื้อนี้ กินข้าวแลงกัน ครัวป๋าแจ๊คครับ ครัวบ้านๆ ฮกๆ แน่ จักมันหยัง อยากเป็นหยัง ห้อยอิ้วอื้อหยาอยู่ ขอใช้ช้อนแกงครับ ใช้ช้อนยาวกับส้อม บ่สะใจ ตับกับละมุน ได้ยินเสียงเจ๊โสดาไอเนี่ย เพิ่นบ่สบายไปสองสามมื้อแล้วครับ พาไปโรงพยาบาล พาไปหาหมอ พาไปคลินิกแล้ว ได้ยามากินหลายครับ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยน เด็กน้อยเลยบ่สบายหลายครับ ฝากความห่วงเป็นใยให้ FC พี่น้องพร้อม แซ่บ หนัก โอ้ จานบักใหญ่เลย ถึงขนาด น้ำกะเพราครับ ไข่ดาวคำโต ของดีราคาถูกพี่น้อง 45 บาท พวงบักใหญ่ ตับเป็ดเน้นๆ ไตเป็ดเน้นๆ บ่แม่นเนาะ เขาเอิ้นหยัง กึ๋นครับ กึ๋น กึ๋นเป็ด แซ่บคูณสองคูณสาม บ่แม่นหิวข้าว คำต้นๆ เลย บวกเข้าไป คำต้นๆ ไข่ดาวนัวๆ เป็นอีกหนึ่งเมนูที่พลาดบ่ได้แน่นอน ต้องมีการทำซ้ำ ป๋าแจ๊คต้องมีรอบ 2 รอบ 3 แน่นอนครับ เมนูนี้ กะเพราเครื่องในเป็ด บ่ได้รอบหน้าลองผัดเผ็ด ผัดเผ็ดพริกไทยอ่อน เจ้าว่าสิคัก อ๋อ ถ้วยบักใหญ่สิหมด บ่แล้วหมด ตับไข่ดาว ฮ้อนก็ฮ้อน เผ็ดก็เผ็ด ได้ยินเสียงเจ๊สุดาไอนิดนึง ขออภัยนะครับ แต่ว่าอาการเพิ่นดีขึ้นเรื่อยๆ อยู่ คำนี้ตับเป็ดล้วนๆ ละลายละมุน ต้มน้ำลวกก่อนครับ ลวกน้ำร้อนก่อน ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลวกก่อน ดับคาว คิดว่าหิวแฮงบ่ คันจะเอาสองหน่วยได้สิหมด ดอกนี้กลิ่นล้วนเลย เสียงแมงฮ้องระงมหลังเฮือน ไผแข้วบ่ดีเน้นตับ บักเซฟโรยเน้นตับแน่นอน สุดยอด แซ่บ บูแซ่บย้อนฝีมือป๋าแจ๊คว่ะ ครับ ฟังดิ หมา โอ้ หมา แค้น แค้นระบาดเลย หมูเข้า หมูเข้าเลย เป็นแบน แซ่บ เดี๋ยวกินต่อเอาพี่น้อง เดี๋ยวคลิปยาวเกินครับ เอาเป็นว่าไผมักเมนูนี้กับกะเพราเครื่องในเป็ด กิโลละ 45 บาท โอ้โห ถูกมาก 45 บาท โอ้ย แซ่บฉ่ำๆ ก่อนจบ EP นี้ครับ ฝากพี่น้อง <coughs> <coughs> สมัครน้ำ <coughs> เผ็ดผาซื่นซากเลย <coughs> ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์นะครับ <coughs> เป็นกำลังใจให้ป๋าแจ๊คแซบเสยกับแซบเสยofficial นำแน่ เดี๋ยวใกล้ฤดูกาลลงแหแล้วครับ ทีมงานแม่จมสิพาไปลงแหผ่าหนอง กินปลาข้างหนอง บรรยากาศได้แน่นอนครับ ปีนี้ก็ต้องม่วนอีกคือเก่า เอาเป็นว่ามาพบพ้อกัน EP หน้านะครับพี่น้องครับ สำหรับ EP นี้ขอบคุณหลายๆ ครับ แซ่บแฮงนะครับพี่น้องครับ บ๊ายบายครับ